รุ่นนี้นะคะก็จะเป็นรุ่นงานหินขัดทั้งใบเลยนะคะ แก๊สสองหัวแบบนี้เลย แล้วก็ถ่านตรงกลางหนึ่งหัวนะคะ เป็นงานหินขัดสีขาวนะคะ แบบนี้เลย ขาวสวยสะอาดนะคะ แบบนี้เลยทำความสะอาดก็ง่ายเหมือนกันนะคะ ด้านบนเนี่ยก็จะสามารถวางพวกเครื่องปรุงได้ สิบถึงยี่สิบ ขวดเลย ส่วนช่องขาด้านล่างนะคะ ก็สามารถที่จะวางพวกใส่สิ่งของได้นะคะ สิ่งของที่ซื้อมาแล้วไม่รู้จะไปเก็บที่ไหนก็สามารถที่จะเก็บในช่องขานี้ได้เลย รุ่นนี้ราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ ในราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทได้อะไรบ้างนะคะ ก็จะได้หัวแก๊สสองหัวแบบนี้เลย แล้วก็สายวาล์วไปให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็เลือกสีได้ด้วย มีสี มีสีสีนะคะ มีสีแดง สีเขียว สีเทา แล้วก็สีขาวนะคะ ส่วนรุ่นด้านบนนะคะ ก็จะเป็นรุ่นงานปูนนะคะ งานปูนข้างพ่นสีนะคะ ปูหน้าด้วยกระเบื้อง อันนั้นก็จะเป็นสีเขียวนะคะ ในราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ ในราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ ก็จะได้หัวแก๊สสองหัวแบบนี้เหมือนกัน แล้วก็สายวาล์ว